ครับสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีตอนเย็นนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้าร่วมกลุ่มนะครับ ผมก็มีหลายท่านนะทักมาหลายร้อยคนนะครับ ผมก็ทยอยส่งส่งรายละเอียดให้นะครับ ผมแล้วก็บางท่านก็เข้ามาในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะตอบช้าหน่อยต้องขอขอขอโทษมากๆเลยนะครับ ผมนะต่อจากนี้ไปนะครับรายกลุ่มก็จะใครพูดคุยอยากจะขอตัวไหนก็ผมจะอัปเดตกราฟให้นะครับผมนะเอาเท่าที่ทำได้แต่จะพยายามให้ดีที่สุดนะครับผมก็คลิปนี้จะมาอัปเดตราคาของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมแล้วก็เหรียญบางตัวถ้าเกิดว่าผมไม่โม้จนเกินไปนะครับตอนนี้ทองคำก็มาตามที่ผมคาดแล้วว่าอ่าก่อนหน้านี้ทำคลิปอยู่ตอนเช้าใช่ไหมครับผมประมาณนี้นะครับดังนั้นแล้วทองก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปแถวๆโซนนี้นะครับแล้วก็ตั้งตั้งลำใหม่นะครับผมลงมาแรงก็ขึ้นแรงได้เช่นกันนะครับลงมาสิบดอลก็คือสามร้อยบาทไทยนะครับก็มันก็ขึ้นกลับไปที่เดิมได้เช่นกันนะครับผมเนี่ยโซนนี้นะครับ time frame เอส สี่ เนี่ยขึ้นอยู่นะครับ เอส สี่ เนี่ยน่าจะไปได้อีกไกลนะครับแต่ time frame day ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ time frame day อ่ะมันลงอยู่นะครับแต่ปัญหาคือมันมีแรงซื้อตัวนี้มันต้องเยื้องออกข้างแล้วดังนั้นแล้วทองก็จะบินขึ้นกลับไปได้นะครับผมนี่คือการเดาของผมนะครับโอเคคนส่วนมากไม่ค่อยได้เทรดทองกันก็ไม่ต้องดูนะครับเดี๋ยวผมไปดูกราฟของ Bitcoin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ Bitcoin ตอนนี้ราคาของพี่ไตนะครับราคาของพี่ไตอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับนี่คือเห็นไหมราคาของพี่ไตนะครับโอ้โหสวยงามมากครับ frame day ครับผมโอ้โหโอ้โหไปแล้วครับผมนะ time frame day นะครับนั่นหมายความว่าเส้น stochastic ที่ผมใช้ดูนะครับผมแล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเส้น Sto เนี่ยมันแข็งนะครับเพื่อนๆนะเส้น Sto มันอ่อนแต่ อาร์ เอส ไอ มันอยู่ล่างนั่นหมายความว่ามันบอกว่ามันมีเวลามีแรงที่จะขึ้นไปอีกเยอะแต่ถ้าเกิดมันอยู่ปริมๆแล้วเนี่ยมันมีแรงที่จะลงได้นี่คือในการคาดเดาของผมนะครับถ้าเป็นของพี่ไทยก็ราคาอ่าเป็นเงินบาทไทยนะครับผมก็ที่หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพัน หกหมื่นแปดพันหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพันแล้วกันนะครับนี่อยู่ในกรอบนี้จงเดินตามรอยที่ผมตีไว้อมเพียงนะครับเป็นแบบนี้ปั๊บคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเดาจากตัวเองล้วนๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยวันนี้ทั้งวันมันจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมขอวัดนิดนึงนะครับ วัดไม่ใช่วัดวัดวัดนู้นนะครับวัดวัดตรงนี้นะครับผมนะครับปั๊บโอเคแล้วก็เลื่อนมานิดนึงโอ้โหรู้สึกรู้สึกรู้สึกหนึ่งล้านห้าหรือเปล่าครับผมไม่น่าหลอกตัวเองเลยครับผมนะประมาณนี้โอเคนี่คือกราฟของ มันจะขึ้นจนต้องร้องขอชีวิตนะครับรอย่อรอย่อนะครับแต่มันก็ไม่ลงมานะครับผมนะโอเคนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับของราคาไทยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูราคาของตลาดโลกแล้วกันนะครับที่เป็นเรียลไทม์มากมากกว่าในกระดานอื่นๆนะผมคิดว่านะครับโอเคจะดูตอนนี้เลยแล้วกัน Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ก็เป็นไปตามที่ผมพูดมานะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับยังยังไม่ผิดเลยนะครับผมนะก็ก็โอเคแต่วันไหนปิดก้อยหน้าแตกเอาไม่เป็นไรครับก็ยอมรับนะครับแต่ยังไงก็ผมอัพคลิปอยู่ตลอดเวลามันก็ต้องมีคลิปที่ผิดบ้างนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรครับปิดเป็นครูครับผมนะครับโอเคแต่ไม่ได้เรียนสายครูมานะครับผมนะก็ก็ปิด <laughs> โอเคครับเนี่ยเป็นไปตามที่ผมคาดไหมครับผมก็โม้ตายแหละครับถ้าเกิดว่ามันถูกทางนะผมจะผิดทางผมก็เงียบนะครับผมนะโอเคนั่นก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เป็น pattern ที่ผมบอกแล้วว่า มันเลื้อยนะครับความหมายเข้าใจกันว่าความหมายมันเลื้อยไหมครับ มันเลื้อยก็ตรงนี้ครับที่มันขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ที่ผมบอก โอเคไม่อยากใช้ไม่อยากโม้เลยเพราะว่าทุกคนก็ติดตามอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากเจ็บคอนี่คือเป็นแบบนี้ครับเป็น pattern ที่มันขึ้นไปนะครับเป็นบันไดแบบนี้ ขึ้นไปออกข้างทั้งทั้งที่มันต้องลงมาใช่ไหมครับแต่มันไม่ลงนะตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ยังขึ้นได้แต่ถ้าเกิด อาร์ เอส ไอ มันอยู่บนยอดสวรรค์วิมานตรงนี้มันต้องลงมาแล้วแต่ตอนนี้มันสามารถกดไล่หลายตัวเออหลายอย่างแล้วมันก็กดแบบนี้ต่อไปมันจะขึ้นไปเล่นฐานบนตรงนี้อีกนะครับก็ทำท่าเป็น pattern แบบนี้อีกจนกว่ามันหลอกล่อแล้วมันทุบลงมาแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์นะครับผมนะก็ผมจะดูตาม frame day นะครับตาม frame day มันก็ต้องไปตามที่ผมตีเส้นไว้นะครับแต่ว่าจะไปตรงไหนก็ไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่ผมคาดการณ์ว่าอ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือกอขวดที่มันเกิดเกิดตรงนี้นะครับอย่ารอให้มันตัดนะครับอย่ารอให้มันตัดถ้ามันตัดก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับเส้นค่าเฉลี่ยที่ของผมสามเส้นเรียงสามสายที่ผมเซตไว้นะครับเส้น moving average แต่ไม่ต้องทักมาขอนะครับว่าทำยังไงนะครับมันง่ายมากนะครับผมบอกสองหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วนะครับสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงนะครับตัดกันเรียงสามสายถ้าเมื่อไหร่ที่จะขายก็ต้องให้มันตัดลงตรงนี้ตาม frame ใหญ่เราก็ขายแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนที่มีระบบจะมีคำสั่ง sell นะคำสั่ง sell ลงมาเนี่ยอาจจะได้อย่างเนี้ยแล้วแต่ว่าเราจะได้ขายตรงนี้หรือเปล่าจะได้ขายตรงนี้หรือเปล่าสมมติว่าเราดูตาม frame day ตาม frame week นะครับแล้วแต่ว่าตาม frame เดือนอาจจะตัดขายตรงนี้นั่นนั่นหมายความว่าตั้งเดือนมันลงตรงนี้อร่อยอาจจะได้ของ ราคาที่สูงที่สุดก็คือเรา short sell ได้เลยแต่ถามว่ารอบนี้ถ้าเกิดขายตรงไหนก็ไอ้เส้นตัวกราฟิกมันอยู่บนยอดก่อนแล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่บนยอดเดี๋ยวค่อยขายนะครับนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพื่อนๆนะโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับอีกครั้งหนึ่งนี่คือตอนนี้บิตคอยจ๋ามันอยู่ที่ time frame week ก่อน week บอกแล้วว่ามันลงได้แต่มันมีแรงซื้อมันยังเยื้องออกข้างได้ก็ อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ มันแข็งกว่านะครับ นั่นหมายความว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยคือที่แรกถ้าผมไม่ดู อาร์ เอส ไอ ใช่ไหมครับผมดูแค่ตรงนี้ อ่าตรงนี้ผมคิดว่ามันต้องจบลงแล้วแต่ทีนี้ผมคิดว่าผมในใจผมไม่อยากให้มันลงอ่ะผมต้องไปหาเส้นที่มันแข็งกว่าเอ้าพอดูว่าตัวนี้แต่ถ้าเกิดได้ได้อยู่เนี้ยผมก็คิดว่ามันลงอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่อยากไปดูมันแล้วผมจะเอาอีกตัวที่มันแข็งกว่าแสดงว่ามันมีโอกาสขึ้นได้อีกหลายพันดอลเลยตรงนี้มันก็เลยข้างได้เลยนะครับนี่ดังนั้นแล้วถ้าเกิดคนไหนดูตามเฟรมนี้แล้วก็คาดการณ์เหมือนที่ผมทำคลิปเมื่อตอนเช้านะครับตอนนี้ก็จะดึงขึ้นไปต่อนะเป็นแท่งเขียวหรือเป็นแท่งแดงหลอกแบบนี้อีกสักแท่งก็ได้นะครับ <coughs> แท่งเดือนตัดแล้วนะครับคุณจะแพ้ตรงไหนนะครับต่อให้ไกลมาบอกลงผมก็ไม่รู้จะบอกไงแล้วแต่ไอ้ใดเนี่ยปัญหาคือมันยังลงได้อีกปัญหาเนี่ยครับอ่าปัญหายังลงได้อีกแสดงว่าไม่ได้ลงได้ไงครับเพราะว่าตรงเนี้ย เพราะ week อ่ะมันยังลงไม่สุดอ่าพอยังลงไม่สุดมันต้องอยู่แบบนี้ได้นะครับผมนะแล้วไม่จำเป็นต้องลงถึงสามสิบมันเลื้อยตรงกลางแบบนี้ก็ได้แล้วก็ take ตัวขึ้นไปก็ได้นะครับทุกคนดูโซนนี้ดิครับเนี่ยในโซนนี้อ่าโซนนี้ เนี่ยดูตรงเนี้ยโอเค อาจจะไม่รู้เรื่องนะครับผมพูดนะครับก็มันขึ้นไปแล้วนะครับนะครับก็ตัวนี้ตอนนี้ถ้าเราผมดูนะ เอ็ม สามสิบ เนี่ยมันอยู่สูงมากๆแล้วมันต้องย่อบ้างธรรมดานะครับตัวนี้ ปั๊บอ่าก็เหมือนแบบนี้ ก็เหมือนแบบนี้นะครับอ่ามันย่อลงมาบ้างธรรมดานะครับผมอ่าย่อลงบ้างกรอบไหนนะครับก็ต้านของท่านก่อนหน้านี้นะครับก็เมื่อก่อนครั้งก่อนมันเป็นตรงนี้ ที่ผมตี trend line ไว้ใช่ไหมครับครั้งนี้ก็ต้องมาเป็นแบบนี้อีก โซนนี้อีกนะครับแนวต้านที่แข็งแรงอ่าถ้าคุณจะลงกลับมานะครับก็แท่งนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หกร้อย เนี่ยอ่านี่คือเป็นแนวรับของเส้นสีเหลืองสีเหลืองเนี้ยผมเซตเก้าไว้เป็นเจ็ดนะครับผมนะเจ็ดแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยผมเซตเก้าไว้สิบสองแล้วก็สีแดงเนี่ยผมเซตเก้าไว้เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองถ้าเกิดว่าสีแดงตัดลง นั่นหมายความว่าผมจะขายเลยนะแต่ต้องเป็น time frame ใหญ่นะ time frame เล็กเนี่ยผมไม่เล่นนะครับนี่ถ้าเกิดมันตัดแบบนี้ไม่เป็นไรครับผมผมไม่เป็นไรก็คือ time frame เล็กอ่ะมันกดตัวอยู่แบบนี้ขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมถ้าแดงตัดลงมันก็ลงแต่แต่แดงมันแดงหลอกนะครับเห็นไหมอ่านี่คือแค่หนึ่งนาทีนะแต่ผมไม่อยากดูนะครับคือไม่ใช่ไม่อยากดูคือดูนี่แหละครับแต่ว่าไม่สามารถเอามาตัดสินปัญหาได้ว่ามันจะขึ้นหรือจะลงนะครับแต่ตอนนี้ เราผมคิดว่า วันนี้เอาดีไว้ก่อนนะครับนี่คือ time frame week นี่สวยงามมากดังนั้นแล้วผมจะขอเคลียร์ให้กับพี่ๆนะครับ ได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับคลิปนี้น่าจะนานนะครับน่าประมาณสักแปดนาทีได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะรีบจบให้นะครับปั๊บก็เรียนรู้เรื่องกราฟไปด้วยนี่คือ time frame ของ week นะครับคุณจะคิดว่าเป็นยังไงใครจะไปรู้ว่ามันแสกหน้าเหมือนที่ผมจินตนาการหรือเปล่านะครับถ้ามันแสกหน้าแบบนี้คุณเดือดร้อนแน่ครับผมนะครับนะครับคุณเดือดร้อนแน่แสดงว่าสิ่งที่ผมเริ่มทำลายสองวันแรกที่ เราได้ปลายไส้แน่นอนเลยนะครับ สามหมื่นแปดพัน เนี่ยได้ปลายไส้แน่นอนเลยชัวร์เลยนะครับผมนะรอบนี้นะครับทีนี้ปัญหาคือถ้าเกิด time frame ต่อไปเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้คืนกินขาขึ้นแต่ผมกลัวว่า week นี้อ่ะ week นี้ที่ผมกลัวนะ ผมกลัวมันจะไปแบบ ไปแบบไหนดีเดี๋ยวไปหาราคาที่ผลก่อนโม้ไม่ถูกนะครับไปหาสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีตแล้วเรามาวัดกันนะครับว่าเป็นยังไงเป็นอนาคตหรือเปล่าเนี่ย ไปจ้องนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยแบบนี้ เนี่ยจากนี้หรือเปล่านะครับแต่คืนนี้ก็เสียวๆนะ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับก็ผมบวกตัวเลขให้ดูแล้วใช่ไหมมันจะมาชนเส้นแนวต้านของสีแดงนี้ก่อนนะครับแล้วตัวนี้มันก็ตวัดลงข้างล่างแบบนี้ แล้วขึ้นต่อเรียบร้อยรอบนี้ก็คือบินเกิน ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์นี่คือการเดาเท่านั้นนะครับเป็นการสมมุติราคาเพื่อที่จะประกอบให้เพื่อนๆได้เห็นภาพว่าเออมันมีโอกาสไปนะครับแต่ว่าลงก็มีโอกาสลงเช่นกันแต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่นะครับจะให้มันลงไปทำไมคนไหนที่ short sell อยู่ก็ก็ต้องกังวลนะครับเมื่อเป็นเทรนขาขึ้นต้องย่อและ follow buy ดีกว่านะครับดีกว่าไปแทงลงนะครับเราทนได้ไม่นานนะครับถามว่ามีโอกาสลงไหมก็มีเหมือนกันแต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย โอเคหมดแล้วนะครับเนี่ยมาชนแนวต้านที่โซนนี้นะครับผ่านทะลุแนวต้านตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะไปชนแนวต้านตรงไหนก็โซนนี้เลยครับเพื่อนๆโซนนี้นะครับผมนี้หนึ่งหนึ่งต้านแรกต้านสองเนี่ยสี่หมื่นสามพันแล้วก็สี่หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับผมนี่คือโอเคครับก็อัปเดตกันสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูตรงไหนอีกนะครับตัวไหนอีก พอไหนอีกนะครับ ตัวที่ขึ้นร้อนแรงก็ย่อลงบ้างธรรมดานะครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยคุณระวังไว้นะเวลโลนะครับก็เวลโลให้วิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าอ่ามันพื้นฐานยังเป็นยังไงผมไม่รู้เรื่องนะครับ แต่มันอยู่ตอนนี้อยู่ที่ สอง บาทนะครับ มันเคยทำจุดสูงสุดอยู่ที่ อ่าแถว สองจุดสาม ดอลลาร์ประมาณหกสิบกว่าบาท แต่สิ่งที่มันจะไปด่านแรกผมคิดว่าน่าจะเป็น step นี้ เกือบเกือบหนึ่งดอลหรือว่า สามสิบ บาท สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท เพื่อนๆคิดดูนะ สอง บาทไป ห้าสิบ บาท เป็นเท่าไหร่ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะได้เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ เราให้เอาเงินที่เรามีอยู่ สมมติมี หนึ่งพัน บาท หรือ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น หารสองได้ ห้าพัน ห้าพัน หน่วย เราเอา ห้าพัน นี้ไปคูณ ห้าสิบอ่าไปคูณราคาที่ ห้าสิบ เราจะได้เงินเป็นเท่านั้นนะครับอ่าเราฝึกฝึกฝึกคิดนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะคุณต้องต้องซื้อตัวนี้ แต่ให้หาหลักคิดตัวที่มีโอกาสทำกำไรนะครับผมนะครับก็โอเค เดี๋ยวตัวที่มันจะบินแล้วนะครับ ตัวที่ต่ำกว่าตลาดตัวนี้ Baby Doge มันบวก สี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับอ่า Baby Doge ก็น่าจะบินไปแถวๆโซนนี้เลย สามหมื่นสามพันสองร้อย นะครับประมาณนี้นะครับ แต่มันต้องชนแนวต้านสีน้ำเงินก่อนนะครับ แต่คิชูเนี่ยปัญหาคือเนี่ยตอนนี้มันยก bid bid มาฝั่งซ้ายแล้ว bid แล้ว offer offer ยกฝั่งซ้ายก็คือ หนึ่งสี่เจ็ด แล้วนะครับ ก็นี่คือตัวของ future ดังนั้นแล้วมันบวกอยู่นิดหน่อยเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วตัวอื่นวิ่งไป สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยผมคิดว่าได้เห็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เรียบร้อยครับผม โอ้โหนะครับมาแล้วจ้า จะ สี่หมื่นสองพัน แล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห สี่หมื่นสองพัน แล้วโอ้โหแค่นี้ก่อนนะครับผมนะครับแค่นี้ก่อน